ชาวเน็ตย้อนคำทำนายเนื้อคู่สงกรานต์ เตชะณรงค์ แห่ลุ้นคืนดีแอฟทักษอร มีภาพมิตรภาพดีๆ ของงานส่งคุณพ่ออนุสรณ์ภักดิ์สุขเจริญ ทางครอบครัวแอฟทักษอรก็มีสงกรานต์ เตชะณรงค์ อดีตสามีมาร่วมงานด้วย บรรยากาศภายในงานเป็นไปด้วยความโศกเศร้า ทั้งจากญาติผู้ใหญ่คนสนิทและเพื่อนพ้อง มีชาวเน็ตหลายคนก็เชียร์ว่าสงกรานต์แอบมองแอฟหรือเปล่า อยากเข้าไปปลอบใจแต่ไม่กล้าหรือเปล่า แล้วก็มีหลายคนเชียร์ให้กลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้ง ล่าสุดก็มีการพาไปย้อนฟังคำทำนายของสงกรานต์ เตชะณรงค์ หลังจากที่คบกับแมทตอนนั้น หมอกฤษได้ทำนายผ่านทางอมรินทร์ทีวีว่า พ้นทำนายจากดวงคู่นี้ไม่มีโอกาสได้แต่งกันแน่นอน บอกเลยว่าคู่ครองของคุณสงกรานต์นั้น ถ้าจะเอาอยู่กันจนแก่เฒ่ามีสองกรณี กรณีแรกต้องหน้าหมวย มีเชื้อจีน ต้นตระกูลใช้แซ่ หรือไม่ก็ต้องหน้าหมวยจีนไปเลย ซึ่งที่ผ่านมาก็ไม่มีใครเลย มีแต่หน้าคมเข้มหรือว่าเป็นลูกครึ่ง มันก็ผิดตำแหน่งเนื้อคู่ กรณีที่สองถ้ามีโอกาสในเรื่องเนื้อคู่ก็ต้องเป็นแม่ม่ายลูกติด ที่เลิกกันไปแล้ว ถ้าไม่ขาวหมวยก็มีโอกาสกลับมารีเทิร์นกับคุณแอฟ อันนี้ก็ถือว่าอยู่ด้วยกันจนแก่ได้เลย ตอนนี้กับคุณแอฟเขาก็เลิกกันแล้ว ก็เลยถือว่าเป็นแม่ม่ายลูกติด ถ้ากลับมาคบหรือว่ามาคุยกันใหม่ก็อาจเป็นเนื้อคู่กันได้